ลงไม่ตามเคยค่ะกลัวไม่มีเวลาง่วงจัดตอนนี้ก็ง่วงจัดแต่ตอนกลางวันต้องทำงานค่ะต้องทำงานแล้วไม่มีเวลาไปลงให้เลยโอ้ทำไมชอบเจ็ดกับสีนี้มากเลยแต่ยังไงพี่ก็เติมสีอ่นะไปสีเจ็ดเจ็ดสีด้วยนะคะพรุ่งนี้ดูมเขียนให้น่าจะเขียนให้เนาะอีกตายตายกันตัวกัน เจ็ดสีเน,น้นๆหน่นอยสองรอบเนี่ยสี่เจ็ดนี่เนาะนีไงได้แล้วเพิ่มไปตัวหนึ่งคิดถึงสองสีก็ชอบสองสีน่าจะไปเป็นเยอรมันเนาะเยอรมันนะสองสามเองสีเนาะเยอรมันแน่นอนโอ้ดีใจเนี่เยอรมันมาแล้วเบิ้ล ันนี้ว่าจะทำต่อทำไมไ่ไหวจริงเหนื่อยง่วงว่าจะทำแยกมันแยกอะไรทำไม่ได้เลย,ทำ,เลยทำไม่ได้เลยค่ะแค่เปิดดูนี่ก็จะหลับละนะแต่จะโจะเปิดดูที่ออกแลว้วอ่ะยังยังง่วงเลยมันต้องทำนี่นะคะต้องรู้นะว่าออกอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราทำ กว่าจะได้เนาะอันนี้ก็กว่าจะได้เนี่ปวดหัวตึ๊กเลยอยากลงให้อยากลงค่ะดาวีของเราลาวกาชาติดาวปกเหมือนเดิมยังไม่ออกต้องเอาไว้ก่อนเนาะไว้ทําพรุ่งนี้เนาะจะช้ากว่าเพื่อนนะดาวปกเนาะทําไม่ไหวแน่วันนี้ง่วงง่วง,งมากเพราะว่าดาวดาวปกก็ยังไม่ออกเนาะทำไม่ได้ เทียบกันก่อนถ้าจะให้เอาชุดเดียวไปเล่นนี่ก็มันไม่รู้อ่ะมันยังไม่รู้ว่าออกอะไรแล้วเราจะไปมั่วซ่วไม่ได้นะเพราะเมื่อก่อนที่ทำเนี่ยที่บอกเอาไปลุ้นตัวเดิมตัวเดียวกันอ่ะพอรู้แล้วไงว่าเขาออกมันคล้ายๆกันเนาะอืมก็เป็นอันว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะพรุ่งนี้เจอกันค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ